สวัสดีครับพี่ๆทีมงานทาโร่ทุกท่านนะฮะ ผมนายพงศธร สงวนศักดิ์นะฮะผมหรือเรียกสั้นๆว่าตอมนะฮะก็ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่2นะฮะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะผมก็เวลาไม่เยอะนะฮะรีบพูดหน่อยดีกว่านะฮะก็ แนะนำเพื่อนซี้ของผมดีกว่าทาโร่นะฮะรสซุปเปอร์แซบที่เรียกว่าเพื่อนซี้เนี่ยไม่ใช่ซี้ธรรมดานะเรียกได้ว่าโตมาด้วยกันเลย เพราะว่าตั้งแต่ผมเนี่ยเรียนพิเศษเรียนม.ปลายเข้าจุฬามาตอนนี้เนี่ยก็ยังกินเจ้าสิ่งนี้อยู่นะฮะเพราะว่ามันไม่อ้วนแถมยังทำให้ผมเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยตอนง่วงๆนะก็จะทำให้ตื่นเพราะว่ามันเผ็ดจี๊ดจ๊าดโดนใจตามชื่อรสมากเลยรสซุปเปอร์แซบเนาะแล้วก็ที่สำคัญรสแซบอย่างนี้เนี่ยถูกปากคนไทยแน่นอนนะเพราะว่ามันก็ คนไทยนะชอบอะไรก็ต้องแซบๆหน่อยเนาะถูกไหมรสเผ็ดๆนี่โดนใจคนไทยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็อยากจะขอโอกาสพี่ๆแล้วกันถ้าคิดว่าผมเนี่ยพอจะเป็น VJ ของพวกพี่ได้นะฮะก็ช่วยกรุณานะฮะเรียกผมไปด้วยแล้วกันนะผ่านรอบนี้ไปนะรับรองว่าผมจะพัฒนาตัวเองนะฮะแล้วก็จะได้เห็นของดีจากผมอย่างแน่นอนนะฮะสวัสดีครับ